สวัสดีครับ พบกับน้องนโมเวอร์ชั่น การทำโรงทานนะครับ วันนี้เราจะเดินทางไปทำโรงทานที่วัดถ้ำภูกระแตจังหวัดขอนแก่น ก็มาถึงบริเวณวัดแล้วนะครับ ก็ทาง เข้าวัด ก็จะมี ชาวบ้านก็มารับของที่โรงทานก็ทยอยลงไปบ้างแล้วนะครับ การเดินทางเราอาจจะมาช้าไปหน่อยนึง แต่ยังไม่สายนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูที่สถานที่เรา ท่านพระมหาสุวัฒน์ท่านจัดไว้ให้ เดี๋ยวลงไปดูกันครับว่า สวัสดีครับ วันนี้เจอกับช่องนโม เวอร์ชั่นทำโรงทานนะครับ อันนี้พี่นโมมาทำโรงทานที่ วัดป่าถ้ำภูกระแต อันนี้เริ่มตะแกกแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องน้องนโมให้ด้วยนะครับเวอร์ชันการทำโรงทาน ก็จะมีทั้งท่องเที่ยว ไม่มีฝนครับอยู่บน ภูเขา อากาศดีมากครับวันนี้ โรงทานกะเพรา หมูครับ ไข่ต้ม เดินขึ้นมาบนศาลาก็จะ มีแม่ขาวนะครับ ที่มาทอดเทียนจากหมู่บ้านต่างๆมารวมกัน ที่ วัดป่าถ้ำภูกระแต เข้ามาบรรยากาศก็คือ พระมหา กำลังแจกเหรียญนะครับ
ศีล ได้ฟังก็ขอเจริญพรเด้อเตรียมเครื่องเข้ามาร่วมกันอีกเทื่อนึง
ตอนนี้ก็ กำลังจะลงไป ทานข้าว ส่วนพระภิกษุก็จะน่าจะลงไปฉันข้างล่างนะครับ มานะครับ แม่ขาวกาสีลงมา กินข้าว เอาลงท่าน กับข้าวที่เราทำมาทำโรงทานนะครับ ก็มาถวายพระภิกษุสามเณร ก่อนนะครับ มาถวายพระภิกษุสามเณรฉัน ภัตตาหาร น่าจะเป็น
มุมเลย
ตอนนี้จะพาไป ดู บรรยากาศรอบๆบริเวณวัดป่า ถ้ำภูกระแตนะครับ ทางนี้ก็จะไปทาง พระธาตุแขวง มาถึงแล้วครับ พระธาตุอินแขวงแก่นนคร ที่วัดป่า ถ้ำภูกระแต ตำบลโนนทอง อำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่น บ้านของ น้องนโมนะครับ เป็นประติมากรรมที่ คล้ายๆกันหลายๆที่นะครับ ของพระธาตุแขวน นี้คือท่านในอำเภอแวงใหญ่ท่านมา ทำพิธีเปิด ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ เราไม่ได้มาถ่ายทำ ตอนนั้น เรายุ่งทำโรงทานอยู่ด้านบนนะครับไม่ได้ลงมา อันนี้เราทำโรงทานเสร็จแล้วเราก็จะพาชม บริเวณรอบๆวัด ป่าถ้ำภูกระแต ก็ใกล้ๆก็มาแวะเที่ยวชมได้นะครับเป็นการ ท่องเที่ยวเชิงพุทธศาสนา ของทางวัดถ้ำภูกระแตก็ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามาเที่ยวชมนะครับ ก็จะมีหลายๆที่นะครับ นี่คือบรรยากาศมุมสูง ของ พระธาตุอินแขวงแก่นนคร เดี๋ยวดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศ ข้างล่างก็จะเป็น ที่ไร่ของ ไร่นาของชาวบ้านนะครับ ก็จะเป็น อันนี้อยู่บนยอดแต่ไม่สูงครับยอด เขาไม่สูงครับ นี่ก็มาเข้ามาในบริเวณวัด ก็จะมีพระ วางสายญาติ จะมี พระโคดม แล้วก็จะมี พระพุทธ ปฐมศาสนา เข้ามาข้างในรอยพระพุทธบาทจำลอง ที่วัดป่าถ้ำภูกระแตนะครับ มีพระพุทธรูป3 องค์ แก้วมรกต1 องค์นะครับ ข้างใน คือทางลงตรงนี้จะเป็นทางลง ไปสู่ปากถ้ำนะครับเราจะพาเดินลงไป ถึง ปากถ้ำแล้วนะครับ ก็จะมี องค์พญานาค ปากถ้ำ สองฝั่งนะครับ ดูปากถ้ำ แต่ตอนนี้น้ำท่วมนะครับน้ำท่วม สูบออกแล้วก็ไม่หมดนะครับแต่ก่อนหน้านี้มันจะมีพระ อีก
แล้วพ่อบอกด้วยนะ
องค์หนึ่ง มองข้างล่างนะครับข้างล่าง นั่นก็คือ องค์พญานาค น้ำจะไหลตลอดนะครับ เข้าไปข้างในโน้น ถ้าเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่สิงห์ก็จะรู้นะครับว่า ถ้ำนี้ ลึกแค่ไหน ที่เห็นน้ำ ไม่ใช่บ่อนะครับเนี่ยปากถ้ำนะครับ ข้างใน
บ่อปลาอะไรทั้งนั้นนะ ปากถ้ำวัด
จะเป็นถ้ำ
ลึกมาก
แต่ก่อนเคยมีพระเข้าไปจำพรรษาข้างในนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เข้าไปไม่ได้น้ำท่วมแล้ว
ตอนนั้นเท่า
คลิปนี้ก็ลาไปพร้อมกับบรรยากาศ ของแม่ขาว ที่มาร่วมทอดเทียนนะครับ และก็ของหวานอร่อยอร่อยอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องน้องนโมให้ด้วยนะครับ